สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตความคืบหน้า ในการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสสองกันสักหน่อยนะคะ ว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วสำหรับท่านไหนนะคะที่ได้ลงทะเบียนในเฟสหนึ่งนะคะ รอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามเป็นรอบเก็บตกนะคะ ใครได้รับสิทธิ์แล้วก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ใครนะคะที่ตั้งตารอนะคะ การลงทะเบียนเฟสสองสำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะ เป็นโครงการที่ทางรัฐบาลจะกระตุ้นเศรษฐกิจระบบฐานรากค่ะพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยต่างๆนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าสรุปแล้วในโครงการคนละครึ่งเฟสสองนั้นจะลงทะเบียนเมื่อไหร่ อัปเดตความคืบหน้านะคะ จากเพจ Facebook ของนางสาวรัชดาธนาดิเรกนะคะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่า ในโครงการคนละครึ่งเฟสสองนะคะ จะเปิดให้ลงทะเบียนต้นเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ กระทรวงการคลังนะคะ แจ้งจะเปิดให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสสองช่วงต้นเดือนมกราคมปีหน้าแน่นอน ส่วนจะเพิ่มสิทธิ์อีกจำนวนเท่าไหร่นะคะ หรือจะให้ใช้จ่ายมากกว่า สามพัน บาทหรือไม่นั้น จะได้ข้อสรุปภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้แน่นอนค่ะ ก็เดี๋ยวทางช่องนะคะจะคอยติดตามข่าวนะคะอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ว่าสรุปแล้วนะคะ การใช้จ่ายนี้ที่มีการเสนอว่าขอใช้จ่ายมากกว่า สามพัน บาทได้หรือไม่นะคะ แล้วก็จำนวนเดือนนะคะ ที่จะใช้จ่ายในโครงการนั้นขอมากกว่านี้ได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวทางรัฐบาลเขาจะสรุปออกมาในสิ้นเดือนธันวาคมนี้ เดี๋ยวทางช่องจะติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็คอยอัปเดตสถานการณ์อย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนคนที่ได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสหนึ่งนะคะ ก็พอเข้าเฟสที่สองนะคะ เขาก็จะต่อสิทธิ์ให้เลยแบบอัตโนมัติค่ะ แต่มีเงื่อนไขคือต้องใช้เงินในวงเงิน สามพัน บาทในเฟสหนึ่งนี้นะคะ ให้หมดภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ในทางระบบค่ะ เขาก็จะมีปุ่มนะคะ ให้กดยืนยันสิทธิ์เพื่อเข้าร่วมโครงการในเฟสสองต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อที่ดีนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปแย่งกันลงทะเบียนในเฟสที่สองนะคะ ในส่วนของเฟสที่สองนั้นนะคะ ใครที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ในเฟสที่หนึ่งก็ดีใจด้วย แต่ใครที่ไม่ผ่านการลงทะเบียนสิทธิ์ในเฟสแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเฟสสองนั้นเขาจะมีกฎเกณฑ์อะไรออกมาบ้างสำหรับคนที่ไม่ผ่านสิทธิ์ในการลงทะเบียนเฟสหนึ่งนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่ตั้งตารอว่าจะลงทะเบียนในเฟสที่สองนะคะ ก็เตรียมตัวไว้เลยค่ะ ประมาณต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีหน้านะคะ ได้แน่นอนค่ะ ก็คือทางรัฐบาลข่าวแว่วๆนะคะ ว่าเขาจะขยายสิทธิ์มากกว่า สิบ ล้าน สิบ ล้านคนนะคะ ซึ่งในรอบแรกเนี่ย สิบ ล้านคนเนี่ย ก็ถือว่าระบบเศรษฐกิจในประเทศพัฒนา ก็เฟสที่สองอาจจะมีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะเดี๋ยวจะติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องอีกเช่นเดียวกันค่ะขอบคุณนะคะทุกกำลังใจเลยค่ะที่คอยติดตามแล้วก็อัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอดนะคะหากมีข้อผิดพลาดประการใดคำพูดไหนนะคะไม่สุภาพทางช่องต้องขออภัยไว้ด้วยค่ะใครนะคะที่เข้ามาใหม่และยังไม่ได้กดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้ในทุกๆวันเลยค่ะก็วันนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่กับการอัปเดตข่าวครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ